ตอนนี้ตั้งเต็นท์แล้วนะคะ งานในเครือสหพัฒน์นะคะ จะมีทุกปี ทุกๆสิ้นปี เอ่อ น่าจะต้นต้นเดือนนะ ปกติแล้วอะ ทุกๆวันศุกร์ของต้นเดือน ของทุกปีนะคะ ใครว่างก็มาเที่ยวได้นะคะ มีของหลากหลายสินค้าเยอะนะคะ มีมีวาโก้ เวียนนา จินตนา อ่า จระเข้เรียกอะไร
ขอบคุณครับ
คอโคได
ลาคอสลาคอส
ลาคอส อ่า แล้วก็ อีกหลากหลายยี่ห้อนะคะ
แอโร่
แอโร่
เนี่ยมาเที่ยวกัน
ชุดชั้นใน ทั้งทั้งผู้ชายและผู้หญิง
วันที่หนึ่งถึงสามพฤศจิกายน
เริ่มวันที่หนึ่งถึงวันที่สามนะคะ ของเดือนพฤศจิกายนนะคะ
พฤศจิกา
ฝั่งนี้โรงงานวาโก้นะคะ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นโรงงานจาโนเม่ที่ผลิตจักรนะคะ นี่จาโนเม่นะคะ ที่เป็นผลิตจักรจากมือ จากจากหูหิ้วนะคะ ตัวนี้ช่างก็ซื้อนะคะ ซื้อในงานเหมือนกัน มีระบบผ่อนแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สามเดือนหรืออะไรอย่างนี้ แต่ณตอนนี้ช่างไม่ทราบนะคะ เพราะช่างซื้อมาแล้ว แล้วก็ ใช้มาเอ่อ เจ็ดแปดปีแล้วมั้งอะ แต่ว่าหลังจากใช้ก็คือจะเก็บพับเก็บให้เรียบร้อย มีผ้าคลุม มีถุงใส่ นะคะ ทั้งที่มอเตอร์ตัวเหยียบ เราจะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ แล้วก็หมั่นเอาออกมาทำความสะอาดนะคะ นานๆครั้ง เอ่อ ไทยโคบาชินะคะ โอสถอินเตอร์ แล้วก็ ในนี้ก็คือมีของไลออนนะคะ มีแฟบ มีทิชชู่ เอ่อ ไม่มั่นใจว่าทิชชู่ม้วนใหญ่ๆที่ใช้ตามห้องน้ำอ่ะจะมีไหม แต่ช่างอ่ะ แล้วก็ ผ้าขนหนูนะคะ ชาดองไทยโคมาโด อันเนี้ย
น้ำหอมมีขายปะวะ
อืม ไม่มีอ่ะ
เหรอแต่มีโรงงานน้ำหอมแต่ไม่มี
อืม ไม่มี ไม่มีโรงงาน โรงงานน้ำหอมมีก็นั่นน่ะ แต่
แต่ไม่เห็นมีขายน้ำ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ ยกเลิกเนี่ย ตรงนี้ก็ยกเลิกฐานการผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้บริษัทอาราอินะคะ ปิดตัว ปิดโรงงานตรงนี้ แล้วก็ย้ายไปอยู่ในขนาดที่ย่อมกว่าเพื่อ รวบรวมพนักงานทั้งหมด มาอยู่รวมกัน จะได้ไม่ต้องไปส่งโรงงานนะคะ แล้วก็ เอ่อ จากปกติที่พนักงานจะต้องขับมอเตอร์ไซค์มาซื้อกับข้าวกันตามโรงอาหาร ตอนนี้ก็คือห้ามออกโดยเด็ดขาดนะคะ เขามีโรงอาหารของเขา อ่า ตรงนั้นก็จะเป็นตัวโรงงานที่ยกเลิกฐานการผลิต บางกอกโตเกียวนะคะ ไปอยู่ที่ เวียดนามนะ ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็น Thailand Best นะคะ Thailand Best นี่ก็จะ ถ้าในกรณีคนที่ไม่ได้มาตามงานหรือคนแถวแถว แถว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 บ้านเรา ก็คือจะมาซื้อใน Thailand Best เพราะสินค้าตัวเดียวกันหมดทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะแชมพูอาบน้ำ แฟบ แฟบถัง หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือช่างก็จะไม่ไปซื้อไกล เพราะมันหิ้วออกมามันหนัก แต่ช่างก็จะมาหิ้วตรงนี้ แต่สำหรับเพื่อนๆที่มาไกลมีรถก็สามารถหิ้วได้นะคะ อ๋อขอถ้ายังไงก็เดี๋ยวขอไปซื้อกับข้าวในโรงอาหารหน่อยนะคะ ช่างทานอาหารที่โรงอาหารนี่นะคะ
แลนไม่ขายเลย เสา